สวัสดีครับ อยู่กับอ้วนจูเนอร์นะฮะวันนี้แดดร้อนหน่อยจะพามาดู MU-X 3000 เพราะว่าหลายๆคนถามว่าตัวนี้ remap ได้หรือยังตัวนี้ remap ได้แล้วนะ แต่ว่าราคาจะสูงเป็นพิเศษหน่อย ก็นี่คันนี้เดิมๆดูดิเดิมจริง ท่อไอเสียยังเดิมอยู่เลยนะ ยังไม่ได้เอา cat ออกเลย แต่ถามว่าจำเป็นต้องเอาออกไหม เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปดีกว่า ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เครื่องเดิมๆมีอุด EGR ใส่กรองอากาศ แล้วก็มีวัด boost ปกติทั่วไปแหมคันนี้มีค้ำโช้คด้วยเปิดมันง่ายดี โอเค คันนี้ผมจะพาไปดูว่ามันวิ่งทะลุ 200 หรือเปล่า เพราะว่า เดี๋ยวคนหาว่าเฮ้ย remap ได้จริงไม่ได้จริงจะดูยังไง ก็ถ้าทะลุ 200 ก็คือ remap ได้แค่นั้นเอง ไป นี่ฮะคันนี้ภายนอกก็นี่ยางอะไรวะบังโตโย
โตโย
อ๋อโตโยตัวที่
ตัวใหม่อ่ะ
เหรอ
เอ้ยตัวเก่าตัวเก่า
ถ้าตัวใหม่มันจะเป็น AD 08ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ตัวเก่าเลยแหละ
เออ ทำไมล้อมันดูเล็กๆวะไอ้เหี้ยขอบเลยวะเนี่ยเฮ้ยทำไมล้อมันเล็กจังวะ
18ไงแต่ขอบมันไอ้นี่ไง
มันหนา
เออขอบมันหนากว่าปกติ
ก็ไซส์ปกติทั่วไปเลย เนี่ยชอบรุ่นใหม่ที่มันมีคิ้วว่ะ
ทำไมอ่ะผมไม่ค่อยเท่าไหร่อะ
เฮ้ยอันนี้ใส่เสริมปะเนี่ยมึงคิดว่าโรงงานจะใส่น็อตให้อย่างนี้ปะล่ะ
ไม่
น่าจะใส่เสริม เฮ้ยแต่ตัวท็อปไม่น่าจะต้องใส่เสริมแล้วนะเครื่อง 3,000แล้วนะ
แต่ ไอ้รีโวอ่ะไอ้ตรงกลางอ่ะมันยังเอาแม็กยิงอยู่เลย
เหรอ
เออผ้ากับไอ้ตัวพลาสติกอ่ะ
ก็คันนี้ก็ไม่มีอะไรก็มีแค่ล้อยางแล้วก็เนี่ยภายในก็จะมี วัด boost วัดแรงดัน ไอสแกน ที่เพิ่มความแรงให้รถก็จะมีแค่กล่อง remap กล่องอากาศแค่นั้น3อย่างเดี๋ยวพาไปดูกันว่ามันวิ่งได้จริงไหมเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย GR เหยียดแค่ของแท้แน่นอน
โคตรหล่อ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในรถ โอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่ในรถ MU-X แล้ว คันนี้เราจะต้องเปลี่ยนเส้นการจูนเส้นทางการจูน เพราะว่าระยะทางกับความปลอดภัยมันไม่เพียงพอ จริงๆก็ไม่ได้แนะนำไม่ได้สนับสนุนนะครับให้ขับเกินความเร็วกฎหมายกำหนดแต่ว่า วันนี้มาทำให้ดูว่าโอเค รถหนักๆซ้ายเลย
ไปโน่นดูว่าไอ้นี่เลย
รถมันหนักๆขนาดนี้โต้ลมขนาดนี้ แล้วก็ด้วยที่มันล็อกความเร็วไว้เราจะมาปลดให้ดูเฉยๆ แต่ไปใช้งานจริงก็อย่างที่บอกผมจะพูดเสมอว่า ผมทำรถเนี่ยไม่ได้ทำให้มาขับแบบ107 108 105 106ไม่ใช่ ผมทำรถให้เนี่ยคือให้เอาไปขับแบบว่าจังหวะที่เราต้องการแซงมันก็แซงได้จังหวะที่เราต้องการหลบ เหยียบให้พ้น
อืม
เราก็ไปได้และไปได้อย่างมั่นใจ ไม่ใช่ว่า ทำเสร็จปุ๊บต้องเอามาจอดแข่งกันหรือไม่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาโชว์กันว่ากูวิ่งเท่านี้เท่านี้
อืม
ผมบอกเลยนะถ้าเป็นตัว low หรือว่าตัวธรรมดาทั่วไปรถเดิมๆมันก็วิ่งได้200อ่ะแต่ว่าไอ้ระยะทางเนี่ย0ถึง200เนี่ยรถเดิมๆมันอาจจะใช้ระยะทาง2กิโลแต่เป็นรถที่ modify แล้วอาจจะใช้ระยะทางแค่1โล หรือถ้ารถที่ทำไม่เยอะอาจจะใช้ระยะทางแค่700เมตร หรือ600เมตรอะไรแบบนี้ ซึ่งผมมองว่าการที่เราถ่ายวิดีโอ ช่วงความเร็วมาโชว์กันเนี่ยมันไม่ได้พิสูจน์ว่ารถมึงแรงอ่ะ สิ่งที่จะพิสูจน์ว่ารถมึงแรงคือ dyno เฮ้ยรถแรงมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยถ่ายมาโชว์กัน แต่ถ้า มึงจะโชว์ความพร้อมของทีมมึงต้องไปโชว์กันที่สนาม
เวลา
ไปโชว์กันด้วยเวลา แต่ถ้าจะโชว์ ไอ้สัสแต่ถ้าจะโชว์แบบว่า กูนี่ขับเทพนะอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่แนะนำบนถนนเพราะว่าไอ้พวกที่เทพจริงๆอะไม่ค่อยอยู่แล้วจะเหลือแต่พวกที่แบบยังมีดวงอยู่แค่นั้นเอง
ไปหมด เออเออใช่
ผมไม่เคยขับนะสวีทสวาร์ทแบบว่าฟุบฟับฟุบฟับไม่มีนะไม่เคย เพราะว่าหลายๆคนขับรถอาจจะคิดแค่ว่า เฮ้ยเนี่ยกูมองแล้วไม่มีไปได้ คิดว่าตัวเองขับดี แต่คุณต้องดูข่าวเยอะๆเสพเยอะๆ ไม่ได้ให้ไปเสพยาบ้านะเสพข่าวเยอะๆอย่างล่าสุดที่แม่งคนเมาขับอ่ะแล้วไปชน คนงานอ่ะตายไป3คนอ่ะมึงยังไม่ได้ดูเลยป่ะ
อ๋อไม่ได้ดู
เห็นป่ะเนี่ยมันก็ไม่ได้เสพ ซึ่งเขาอยู่ของเขาเฉยๆอ่ะยังตายอ่ะมึงคิดดูแล้วกัน แล้วก็มีอีกหลายๆเหตุการณ์ที่ข้ามฟากมาเลย แล้วก็มาโดน
อืม
อันนั้นมันคือมันถึงคราวซวยจริงๆอ่ะ คือมือคือเขาเรียกว่าไงอ่ะชะตามันกำหนดมาแล้วว่ามึงต้องไปอ่ะนั่งอยู่บ้านก็มาจิ้มฟันแทงเหงือกตายเหมือนกันคนมันจะตายนะ แต่ก็ยังว่าแหละมึงจะตายให้เขาจดจำมึงแบบไหนแค่นั้นเอง แต่มาจิ้มฟันแทงเหงือกตายก็ไม่ได้เท่นะ
เหี้ยเกิน
แต่ถ้าออกไปโดนรถชนตาย ถ้ามึงขับมาดีๆคนก็จะแบบเห็นใจ
อ่าใช่
แต่ถ้ามึงขับเหี้ยคนก็จะด่าสมควรไร้สัตว์ นั่นแหละฮะมันก็อยู่ที่ว่ามึงจะตายแบบไหนคือถ้าคนมันจะตายมันห้ามไม่ได้หรอกมันตายแน่นอน แต่ว่าตายแบบไหนก็คุณเป็นคนเลือก ทำไมต้องมาพูดถึงความตายกันด้วย เอาล่ะมันหนีไม่พ้นหรอกครับเรื่องนี้ ออโต้ก็ จูนอะไรมากไม่ได้เยอะนะครับมี limit ของมัน เยอะมากก่อน คันนี้ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาถามเมื่อวานแน่เลย คุณใช่เลยแหละไม่ใช่ว่าคุณหรอก พี่เขาขี่มอเตอร์ไซค์หรือขี่รถใหญ่คันอื่นนี่แหละจำไม่ได้เห็นแต่ตัวเขามาถามว่า remap ได้ยังแล้วก็อะไรได้บ้าง บอกเดี๋ยวว่างๆเข้ามาวันนี้ก็มาเลย จริงๆวันนี้ต้อง จูนได้ตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ว่าไอ้เจ๋งก็ ส่งของผิดสวดไปชุดใหญ่นี่ทุกวันนี้ยังตอนไม่ใช่ทุกวันนี้ตอนนี้มันยังหาของไม่เจอเลย ไอ้บังก็รำอยู่ โอ้ยเป็นร้อยสายกว่าจะรับ
เกิน
เห็นปะเกิน100สายอีก
ไม่ใช่
ที่โทรไป
หลวงพี่เกินไป ไอ้นั่น
ทำไมมาดับตอนนี้วะ
ไม่รู้อ่ะผมเหยียบเบรกแล้วผมก็เหยียบมาแล้ว
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าแอร์มันทำงานจริงว่าเวลารถดับ
อันนี้ไม่ต้องเหยียบคันเร่งหรอกปล่อยเบรกได้ไม่เหยียบ
ไปเบรกก็มาเลย กินแบตอะกูว่า
แต่ว่า ไม่กินน้ำมันเหรอ ไม่กินน้ำมัน
นั่นน่ะสิ ไม่แล้วแอร์มันเย็นเหรอวะ เดี๋ยวจูนหมด2ก่อนดู
คืออะไรแอร์เย็นรถดับเหรอ
ลองเปิดแอร์ดิ อ้าวไฟเขียวแล้วครับ อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูจะมาลองอะไรเนี่ย รถมันก็ไม่ดับแล้วมันไฟเขียวแล้ว
ใช่
หรือว่ามันจะติดอีกแยกนึง
ไม่น่าติด อ้าว
เรียบร้อยสัตว์
เหี้ย ได้ลองแล้วล่ะทีเนี้ย
คันหน้าไม่เลี้ยวด้วยไงประเด็นนะ
อะไรไม่งั้นไปได้อยู่
ตอนนี้แอร์เย็นอยู่นะ ตอนนี้แอร์เย็นอยู่ เขาดับยังอ่ะ
ยังเหลือเราเอง
ต้องเข้าเกียร์ว่างเปล่า
ไม่ว่า
ไม่ว่างนะ เหยียบเบรกอยู่อ่ะ ถ้าไม่เหยียบเบรกเลยอ่ะ ถ้าไม่เหยียบเบรกมันจะดับให้ป่ะวะ ไม่มันคงคำนวณแหละว่าจอดไม่นานก็ไม่ดับ
ถ้าจอดนานดับ
ถ้าจอดนานก็จะดับ
แต่เมื่อกี้มันขึ้นรูป idling แล้วก็เป็นรูป AC อ่ะ
แล้วแอร์มันจะทำงานได้ไงวะในเมื่อมันไม่ได้อย่างแอร์ก็ต้องดับยังหรอกมันยังอย่างน้อยเป็นนาทีอ่ะ
เสียงมันโคตรเลย
มีกันชน นี่ป่ะ
เนี่ยอะไร idling
ตอนนี้แอร์เย็นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูตอนมันดับว่า ลมมันจะออกแต่ลมหรือมันจะออกแต่แอร์ โอเคฮะเดี๋ยวเซตใหม่แป๊บนึง โอเคมาต่อกันนะตอนนี้ผมได้ทำการเซตกล้องให้มีความเร็ว GPS ขึ้นด้วยแล้วก็ความเร็วที่หน้าปัดด้วย จะได้ขึ้นไปคู่กันว่า GPS กับหน้าปัดเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนจะได้เห็นเดี๋ยวรอไฟเขียวสักครู่โล่งๆมาแล้ว ปิดกระจกดีกว่า เราจะไม่ยอมต้านลมแน่นอนปิดแอร์ด้วย เราจะไปกัน เนิบๆนะฮะเราจะไม่กดเต็มนะฮะ เพราะเราไม่ดูเขา
เส้นทางไปที่ไหน
เอาทำไมไม่ขึ้น GPS วะอ๋อมันไม่ช่วยกด ไป โอ้รถติดว่ะบัง ไม่ได้หรอก รถติด รถติดท่านผู้ชม ต้องเหลือระยะเบรกอีกใช่ไหมล่ะไม่คุ้มหรอก ไม่งั้นต้องขึ้นทางด่วนอ่ะ ไม่คุ้มไม่คุ้ม ก็เป็นว่า ทำยังไงให้เขาได้รู้ดิ ไม่เป็นไรผมมีคลิปที่ รบกวนลูกค้าถ่ายไปให้
อ๋อ
มีคลิปที่รบกวนลูกค้าถ่ายไปให้คือตัวเดียวกันเลยทำสเต็ปเดียวกันเลย เดี๋ยวเอาคลิปนั้นขึ้นให้ดูดีกว่า เพราะว่าเนี่ยผมว่าเป็นอย่างนี้แหละแบบ คือต้องเหลือระยะเบรกไว้แบบอย่างน้อยต้องมีครึ่งกิโลอ่ะ เราต้องมองเห็นไกลๆเลยไม่ใช่ว่าเห็นแค่ตรงนี้แล้วไปเหยียบเบรกเต็มแรงคือเราต้องเหยียบเบรกน้อยๆแล้วไปแล้วก็ต้องปลอดภัยเราด้วย แล้วก็ปลอดภัยคนอื่นด้วยที่สำคัญเลย บางทีจะเอาแต่เราเบรกอยู่ไม่ได้เพราะบางทีเราเบรกอยู่แต่คนอื่นเขาตกใจอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ต้องดูที่มันไอ้นี่จริงเพราะอย่างเมื่อกี้ ถามว่าโล่งไหมมันยังเหยียบได้อีกนะอาจจะเห็น107 108แต่ว่าไม่เสี่ยงดีกว่า มันไม่คุ้มกับผลที่มันได้ออกมา ใจเราไม่ถึงแล้วแหละ
ชีวิตได้ยาวไกล
แต่อย่างคลิปที่ผมจะขึ้นให้ดูเนี่ย ลูกค้าเขาไปต่างจังหวัดไกลๆ เขาก็เลยลองให้ดูถ่ายไว้ให้ดูเฉยว่าโอเคทะลุแล้วแค่นั้นแหละแล้วก็ ขับปกติเพราะปกติเขาก็ขับไม่ถึงอยู่แล้วเขาเทสให้ดูเฉยแล้วก็ส่งมา เดี๋ยวให้บังขึ้นมาให้ดูตอนท้ายคลิปแล้วกัน เดี๋ยวเอาให้จูนให้เสร็จก่อนแล้วก็ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวคลิปนี้ยังไม่จบนะฮะ เดี๋ยวลองปิดเปิดกล่องให้ดูอีกทีนึง โอ้อะไรเนี่ยรถเขาเยอะจริง
เออจริง
ๆจะทำให้ออกว่ารถเลยจอดเต็มเลย
เออเขาทำดีนะโอ้เนี่ย
เนี่ย ได้ข่าวว่าเจ้าของหล่อ
ไม่เท่าไหร่
นะดีนะไม่มาสู้แผนกตัดต่อไม่ได้หรอก
ใช่พวกช่างพวกอะไรพวกนี้หลอกกว่าเจ้าของ
เลยโทรฟ้องเขาดีกว่า รู้จักกันอยู่
แต่
เฮ้ยเขามาทำอะไรซอยนี้วะ
ไม่รู้รัดหรือเปล่า
กลัวจะเกี่ยวสายไฟเลย
เออเหมือนรอบนั้นอะ
เหยียบไหมปิดกล่องอยู่ เมื่อกี้ปิดกล่องคราวนี้โหมดหนึ่ง ไป โอ้ ไปกันเดิมเยอะ
เรื่อง
อ่ะหนึ่งสอง ทำไมแรงดันมันโล่งๆวะ รถเขาวิ่งกี่โลวะ เหมือนโหมดหนึ่งจะแรงกว่าปะ
ใช่2,200
แรงดันแม่งเหลือ2กว่ามึงลองดูดิเท่าไหร่เหยียบไปไหม เนี่ย เหลือ26 27 28 25 23พอ ขับรถ วิ่งเท่าไหร่นะ
3,000 โล
3,000 โลเองเหรอ
2,200
ใช่เปล่า
เนี่ย3,200 กิโล
ทำไมแรงดันเขา ไม่มันน้อยอย่างวะ เหยียบไป นี่โหมดหนึ่ง เนี่ยต้องแรงดันแบบนี้ดิ
เออเนี่ยนะขึ้นเร็ว
เนี่ยอันนี้แรงดันดี เดี๋ยวเขาจะช้าหน่อยป่ะ ลองยกหัวฉีดลงสัก5% ไป
ช้า
ดีกว่าเมื่อกี้
แต่ขึ้นแล้ว33
ลอง ไม่เท่าเมื่อกี้ว่ะ
เมื่อกี้แรงกว่า
เออ เฮ้ยรถเขาวิ่ง 3,000 จริงเหรอ
จริงเนี่ย3,200
เขาไม่ค่อยได้ขับหรือไงวะ
ทริป A ทริป B 1,400อ่ะ โอริโอมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะล่ะ
อืม อันนี้ลองเหยียบนี้เลย เนี่ยมันต้องงี้ดิ เนี่ยอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่โหมดหนึ่งวิ่งกับโหมดสองเนี่ย
เออ เอ
งง กลับรถก่อน ไม่งั้นต้องจูนโหมด2ลดลงอีก รถก็วิ่งไม่เยอะ ถ้ารถวิ่งเยอะว่าไปอย่าง มา เออ ขับรถในสัตว์มา ก็ไม่เท่า
สู้หนึ่งไม่ได้
ฮะ
สู้หนึ่งไม่ได้
ไม่แปลกว่ะ โอ้น้ำมันไม่พอแล้ว เอาลองดิ
มา
ต้องอย่างงี้
อะไรมา
เดี๋ยวดูให้หน่อยนะบูทเท่าไหร่แล้วบูทสวิงหรือเปล่า กินเบรกเริ่มมา หลายรอบจัด การลองรถหลายรอบมีแต่ข้อเสียนะครับ ที่ผมจูนไวเนี่ยถือว่าดีนะขณะจูนช้านี่ก็จะสึกหรอกว่าเขาแล้วไหม
ไม่สวิงแต่ลวก
ฮะ
บูทหล่นลงมาเรื่อยๆ
หรือกลับรถอีกทีได้ป่ะ มันมีลองอีกอย่างหนึ่งได้ กลับรถอยู่เว้ย วันนี้แรงดันดีป่ะ อ่ะไป พอ เหมือนจะเจออะไรบางอย่าง ของตัวใหม่น่าจะมีอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึง เฮียหมด 2โหมด1วิ่งดี เจอน้อยกว่าแต่วิ่งดีกว่า เห็นได้ชัดเลยไม่ต้องขึ้นไดโน่เลย อ่ะไป ไอ้เหี้ยมันฝึกขับรถจริงๆเหรอเนี่ยกลับรถแล้ว อ่ะอันนี้น่าจะกำลังดี แต่ก็ตกไม่เยอะเท่าไหร่ เอาหกเหรอ แต่เหมือนอันนู้นจะขึ้นไวกว่าแต่นี่เหมือนจะดึงหนักกว่า ต้องแลกกัน เกียร์ออโต้ต้องจูนสุดหมด โอเคนะฮะสำหรับเกียร์ ออโต้เครื่อง 3,000 ก็ ประมาณนี้แต่คลิปนี้บางน่าจะตัดเหนื่อยหน่อยนะฮะ มันจะใช้โปรแกรมในการตัดคนละโปรแกรมกัน จริงก็ใช้โปรแกรมเดิมได้แหละแต่ว่าระวังรถ แต่ว่าต้องใช้โปรแกรมของตัวกล้องเนี่ยในการ เลือก keyframe ก่อน พอเลือก keyframe เสร็จปุ๊บว่าคุณจะเอามุมไหนบ้างเพราะว่ากล้องมันจะวนรอบได้อย่างงี้ใช่ไหมล่ะ เอาเลือก keyframe เสร็จปุ๊บถึงจะเอาไปตัดในโปรแกรมตัดต่อที่ใช้ประจำได้ ก็ถือว่าเป็น จุดเริ่มต้น ใหม่ของบางนะก็มาดูกันว่า <laughs> ฝีมือในคลิปนี้จะเป็นยังไงบ้าง
โหดเหมือนเดิมอะ
เริ่มน้อยลงแล้วช่วงนี้หลังๆนี้เริ่มใส่น้อยลงแล้ว
ไม่ทัน
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดี
109 109 200 200 200 200นิ่งๆไปให้ว่าดู
108 แล้ว 109 210